ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนรถเร็วที่171นะครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิ4505นะครับจอดชำรุดอยู่ที่ ชุมทางรถไฟหนองปลาดุก นะครับ ในขณะที่ ขบวนรถสายน้ำตกนะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับกำลังจะผ่าน จุดที่ รถเร็วที่171นะครับ จอดชำรุดอยู่นะครับ รถไฟสายน้ำตกนะครับ ทำขบวนโดย GK กำลังจะผ่านจุดที่รถเร็วที่171นะครับจอดชำรุดอยู่ GK 4018นะครับ นี่นะครับ รถธรรมดาสายน้ำตก ธนบุรีนะครับ เขาจอดที่สถานี ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับตอนนี้นะครับ โดยมีขบวนรถเร็วที่171นะฮะจอดชำรุดอยู่ ครับหัวรถจักรชำรุดอยู่นะครับก็จอด ก็ไม่สามารถที่จะ ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะเดินทางต่อนะฮะ กำลังทำการแก้ไขนะครับ